สุกัสครับ อยู่ด้านหลังคืออะไรลูก
พญาวานร
พญาวานรอยู่ที่ไหนครับ
ที่โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส
ที่โรงเรียนมัธยมวานรที่ว่า
ครับผมตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ มีลักษณะยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
ไปเลย
ครับผม มีคำบูชาพญาวานรนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ วันนี้ได้พา น้องสุกัสมาดูพญาวานรนะครับ
พ่อครับ ก็จะดูพ่อถ่ายรูปครับพ่อ
คำบูชาพญาวานร สุกัสครับ ด้านหลังคืออะไรลูก
หนุมานครับ
พญาหนุมานนะครับเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ โอ้ตัวใหญ่
ก็มีพญาวานรแล้วก็มีหนุมานด้วย
มีพญาวานรแล้วก็หนุมานด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ครับที่เรากำลังชมอยู่ก็คือ หนุมานนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอ
ไอ้ก็
วานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
คือเหมือนกันนะพ่อ จบแล้วก็ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตาม ช่องให้เป็นกำลังใจกับกันนะครับสวัสดีครับ